ณขณะนี้นะครับทางพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ต้องลุ้นต่อ คือเนื่องจากว่าทางพรรคก้าวไกลเนี่ยศาลมีการตัดสินมาแล้วนะครับว่ามีการล้มล้างการปกครองเนาะเพราะว่าปมเรื่องของประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองที่ถูกใช้เอาไปหาเสียง และวันนี้เนี่ยศาลมีการประชุมกันนะครับก็จะมีสองหลักๆที่เราดูนั่นก็คือเรื่องแรกเนี่ยกกต.เขาส่งเรื่องนี้เนี่ยไปให้กับทางศาลรัฐธรรมนูญละ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยส่งเรื่องกลับไปให้กกต.ขอเอกสารเพิ่มเติมและกกต.จะต้องส่งเอกสารเพิ่มเติมของเคสที่มีคำร้องของพรรคก้าวไกลภายในเจ็ดวัน อันนี้เนี่ยก็ต้องรอดูแต่ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็โดนร้องเหมือนกันนะครับเรื่องของ มีการใช้ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสองเรื่องของแก้ไม่แก้ต่างๆนานา เขาก็รวบรวมหลักฐานไปศาลไม่รับนะจ๊ะ อ่ะ ก็ตีตกหนึ่งขอเอกสารเพิ่มหนึ่งเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญตกลงแล้วเนี่ยหลังจากที่กกต.ส่งหนังเอกสารเพิ่มเติมภายในเจ็ดวันจะรับหรือไม่รับแล้วผลการวินิจฉัยจะเป็นยังไง